ออนไลน์เขาแชร์กัน เขาบอกว่าคุณเด่นชัยจันไตรรัตน์เป็นเจ้าของรถตู้คันหนึ่งที่ถูกระบุว่าถูกผีจ้างไปส่งที่วัดร้าง
นี่ อืม
ก็เลยพาไปตรวจสอบหน่อยครับไปที่เกิดเหตุคุณเด่นชัยเล่าให้ฟังบอกว่าหกโมงเย็นของวันที่สิบสองมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยเขาขับรถตู้คันนี้ไปทำธุระในเทศบาลตำบลนาหนาดแต่ขากลับเนี่ยระหว่างที่เขาเดินกลับไปที่รถเขาสังเกตเห็นว่าในรถตู้ของเขามีพระสงฆ์มีญาติโยมนั่งอยู่ในรถหลายคน
โอ
ซึ่ง้แน่นอนว่าแปลกใจรถไปอยู่ในสภาพแบบนี้อ่าย้อนกลับมาก่อนนะเขาบอกเขามีเห็นมีพระสงฆ์มีญาติโยมอยู่ในรถหลายคนก็แปลกใจแต่เขาเล่าให้ฟังว่าเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างดลใจให้ไปส่งทั้งพระและญาติโยมเหล่านี้โดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลย
ค่ะ ก็เลยขับรถออกมาค่ะ แล้วก็เลี้ยวเข้าไปจุดนี้แหละค่ะ อ่างเก็บน้ำนายางผ่านวัดร้าง ผ่านป่าช้าของหมู่บ้าน แล้วเส้นทางที่ผ่านเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ ไกลจากจุดเกิดเหตุนะคะ โอ้ยเป็นเขื่อนกั้นน้ำนะคะ อ่างนายางรวมๆแล้วนะเจ็ดกิโล คุณดิเข้าไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงนะคะ เขาบอกว่าคือเขาก็ตกใจเหมือนกันค่ะ พอตื่นขึ้นมาปุ๊บแล้วมาเจอรถตัวเองอยู่แบบนี้นี่นะคะ
จุดที่ไปเจอเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับสำนักสงฆ์ร้าง
ที่ อ่าที่
ชื่อสำนักสงฆ์สิริภูวนัยเออ
สิริภูนัยอ้าวโห ก็ก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เขาบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เขาบอกว่าตลอดเส้นทางในความรู้สึกนะไม่ได้มีการพูดคุยไม่ได้แปลกใจกับเส้นทางนึกเพียงแต่ว่าจะไปส่งพระจะไปส่งญาติโยมที่เขาจะไปปฏิบัติธรรมแต่พอเรื่องแปลกค่ะพอไปรถตัวเองไปตกอยู่ที่บริเวณคลองระบายน้ำในสันเขื่อนอ่างเก็บน้ำเนี่ยคือมันเหลือเชื่อว่าลงไปได้ยังไงตัวเองก็ยังไม่เชื่อว่าตัวเองลงไปได้ยังไง
อืม อ่าลองฟังเสียงคุณเด่นชัยกันสักนิดหนึ่งก่อนดีกว่านะครับเชิญครับ
จะลงเหว
ตกลงตรงตรง
ตรงสปริงเวย์
อ่างน้ำ
อ่างน้ำสปริงเวย์
อืม
แล้วก็มันจะมีสะพานที่ว่าท่อน้ำนะวางท่อน้ำนะ
ท่อน้ำอืมอืม
ตัววางท่อนั้นนะเป็นไฟ
อืม
เหมือนเหมือนทางด่วน
ความรู้สึกอะเนาะในความรู้สึกตอนในความรู้สึกแล้วเรารู้สึกตัวตอนไหนมีคนโทรเข้าไหมครับ
ความรู้สึก ใช่ แล้วก็เลี้ยวลงไปเลี้ยวลงไปก็เลยเลยสะพานตรงนั้นแหละรู้สึกตัวแล้ว
มี อืม
แล้วก็เริ่มโทรติดต่อเพื่อนแล้วทีนี้
อืม
ว่าหลงทางแล้วหลงทางยังคิดว่ายังเป็นถนนใหญ่อยู่
อ๋อคือมันกลางคืนใช่ไหมประมาณกี่ทุ่มครับตอนนั้น
ยังเป็น ประมาณ
ดึกแล้ว
ที่ที่ติดต่อเพื่อนนี่ประมาณสองทุ่มรู้รู้สึกตัวสองทุ่มแล้ว
เจ้าตัวยืนยันนะว่าไม่ได้เมาจนขาดสติเพราะว่าเส้นทางมันก็เป็นเส้นทางที่ไม่เคยรู้จักแล้วก็ไม่เคยไปมาก่อนด้วยนะคะพอเจ้าตัวเนี่ยบอกว่ามารู้ทีหลังยังตกใจในสภาพที่เกิดเหตุเลยโชคดีมากๆที่ตัวเองปลอดภัยนะคะหลังจากนั้นก็นิมนต์พระมาทำบุญบ้านแล้วก็เอาน้ำมนต์มารดที่รถตู้ด้วยนะคะเพราะว่าก็เชื่อว่าเอ๊ะหลังจากนี้นี่อาจจะได้รับโชครับลาภด้วยนะคะเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบทำบุญด้วยนะคะแล้วก็อาจจะเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของวัดร้างหรือเปล่าเพราะว่าต้องการให้คนที่เขาศรัทธานะคะไปพัฒนาทำบุญเพราะว่าวัดที่ไปเจอเนี่ยร้างมาหลายปีแล้วนะคะ
อ่าก็